สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามรับชม ช่องอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้มาพูดคุยกัน ว่า หลังจากผมวิพากษ์วิจารณ์หลายวันกับ เรื่อง ของการที่นายอนุทินชาญวีรกุลกับ ไปเซ็นสันติภาพ เซ็นสัญญาสันติภาพที่มาเลเซีย เมื่อวานนี้ครับ ท่านก็จะได้เห็นว่า สหรัฐอเมริกาครับเขาเรียกว่าปลดแบน จากการแบนการซื้ออาวุธของกัมพูชา บอกว่าปลดออก ให้กัมพูชานั้นสามารถซื้ออาวุธได้ ตามใจ งานเข้าไหมครับ ตกลงทุกอย่างนี้ครับมันเป็นอกเป็นใจกับกัมพูชาทุกเรื่องครับ การไปเซ็นสัญญา ส่งผลให้กัมพูชาเนี่ยครับไปซื้ออาวุธ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธต่างๆครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาบอกว่า นะเป็นตำรวจสากลเป็นตำรวจโลกในดูแลเนี่ย นะฮะแต่ก่อนเนี่ยก็ห้ามอเมริอ่า ทางกัมพูชาเนี่ยซื้ออาวุธ แต่ตอนนี้ครับ ผลพันที่นะผลพวงที่นายอนุทินชาญวีรกูลนี่ครับไปเซ็นสัญญากับเขาไว้นี่ครับ หนึ่งแล้วครับประเด็นหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ กัมพูชาสามารถซื้ออาวุธที่จะมารบกับไทยได้นะต่อไปนี้ ผมเคยพูดหลายทีแล้วครับมันเกี่ยวเนื่องกันครับ จะซื้อเครื่องบินมือสอง เครื่องบินรบมือสองเอามาต่อกรกับไทยมันก็ได้เพราะว่าเขาไม่ติด พันธสัญญาระหว่างสากลแล้ว นี่อีกข้อหนึ่งครับ และข้อที่สองครับในการที่นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับไปเซ็นสัญญา ก็คือการคืนตัวเฉลยศึก สิบแปด คนครับ ของกัมพูชา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฉลยศึกนี้ครับเห็นมีข่าวบอกว่าอย่างนี้นะ ว่าขอทำฟันก่อนก่อนที่จะเดินทางไปที่กัมพูชาครับ คือมันไม่ได้เจียมเนื้อเจียมตัวถ้าเป็นอย่างนั้นครับ ไปหาหมอฟันก่อนเขาว่างั้นนะ สิบแปดตัว เออ ไม่รู้อนุทินจัดให้หรือเปล่าครับ ตัดผมตัดเผ้าด้วยโกนหนวดนะไปทำฟัน ตรวจเช็คร่างกายให้เรียบร้อยก่อนก่อนส่งไปครับ กลัวว่าพี่ฮุนเซนของอนุทินชาญวีรกุลนี่ครับ จะไม่พอใจ ในการที่จับเฉลยศึกครับมาอยู่ในประเทศไทยนี่ครับ อนุทินแคร์มากเรื่องนี้ครับ แคร์มาก เกรงอกเกรงใจนายฮุนเซนมากครับ พยายามที่จะเอาอกเอาใจครับ เพื่อจะแก้ปัญหา แต่ถ้าเป็นพรรคอื่นไม่ได้นะ ถ้าเป็นคนอื่นไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นนายอนุทินครับ ลูกรักของสื่อ ลูกรักของฮุนเซนหรือเปล่าด้วย หรือเป็นนายกรัฐมนตรีที่ฮุนเซนให้มาไม่ทราบ ไม่มีปากมีเสียงทั้งนั้นครับ เห็นไหมฮะ และเหตุการณ์ต่างๆพวกเราก็เห็นว่า สถานการณ์ต่างๆนี่ครับไม่ว่าฝ่าย รัฐบาลเองฝ่ายราชการเองครับวันนี้ รักษาการผู้ว่าราชการกรุง จังหวัดสุรินทร์ออกมาบอกว่าไม่ได้ห้าม เออ ไม่ได้ห้ามครับ บอกว่าไม่ได้ห้ามนะ แต่มีคนโทรไปบอก ถ้าจัดงานนี่ครับจัดงานรวมพลกันนี่ครับ เพื่อแสดงออก ให้เขมรมันรู้ว่าเราก็ปกป้องแผ่นดินเราเราก็อยากได้แผ่นดินเราคืนเหมือนกันครับ แต่จัดไม่ได้ มีพวกหมาพวกหนึ่งครับโทรศัพท์ไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครองท้องที่ครับ ถ้างั้นมันคงจัดได้ละสิ นี่ไง บ้านเรามันเป็นอย่างนี้นะฮะ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นครับมันกระทบกระเทือนพี่น้องประชาชนครับ จิตใจพี่น้องประชาชนนะฮะ เราก็ได้เห็นครับ หันไปมองทางการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรครับ นายกรัฐมนตรีเอง ตอนนี้เขาบอกเขาเรียกว่าออกลูกมั่วแล้วครับ ปฏิกิริยาในการทำงาน ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะโจอันเขาเรียกว่า จมน้ำอยู่ครับแถวแถวนี่ครับแถวอู่ทองเนี่ย แถวแถวอยุธยาเนี่ย แต่นายกรัฐมนตรีไม่เคยพูดถึงเลยครับ ตกลงมึงเป็นเป็นนายกประเทศไหนวะ ฝ่ายกระทรวงต่างๆก็ออกมานะครับ ยกกันเหลือเกินนะ บอกว่านายกรัฐมนตรีมาหนึ่งเดือนนี่ครับสามารถไปพบกับผู้นำประเทศกันเยอะแยะครับ มึงคิดว่าประชาชนโง่หรือไง ที่ไปเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้แล้วครับ อย่างประชุม เอเปกอย่างเงี้ย เขาก็ไปทุกประเทศอยู่แล้วครับในช่วงระยะเวลาที่เขาตัดประชุมกันนี่ครับ ทำไม ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนายอนุทินชาญวีรกูลนี่ครับ เรียกประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มา เรียกประธานาธิบดีของจีนมารวมกันครับโดยนายอนุทินชาญวีรกูล มันไม่ใช่ครับ เขามีการประชุมกันอยู่แล้วนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นแค่ไปร่วมการประชุมเท่านั้นครับ มันโดดเด่นตรงไหนล่ะครับ ผมถามหน่อย ก็ผลพวงที่ไปประชุมเนี่ยครับ พี่น้องเห็นไหมล่ะ ใครก็ไปประชุมได้ครับแต่คุณต้องดูว่าผลพวงในการประชุมเนี่ยครับไม่ว่าอะไรนะมั่งอ่ะ หนึ่ง การไปเซ็นสัญญาสันติภาพที่มาเลเซีย ไทยเสียอะไรบ้างครับหนึ่งไทยต้องอยู่แบบหวาดผวานะ คุณคิดว่า ประเทศที่กระหายการรบอย่าง กัมพูชานี่ครับเขาจะไม่ซื้ออาวุธหนักมาเลยครับ เขาจะไม่ซื้อเครื่องบินมาเลยครับ เอฟ สิบหก เขาก็ซื้อได้นะ จิปเพนเขาก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีพาอ่าเขาเรียกว่า อ่าสัญญาผูกพันแล้วครับ แต่ก่อนโดนแบนครับ ห้ามซื้อ ตอนนี้พี่ใหญ่ อย่างสหรัฐอเมริกาแผงฤทธิ์เลยครับ ปลดแบ็คลิสต์ นะครับ ปลดแบ็คลิสต์กัมพูชาครับสามารถซื้ออาวุธหนักได้ครับ เป็นไง ทีนี้ไม่ต้องลือกันแล้วนะว่า มันยิงเข้ามาถึงกรุงเทพมหานครมันยิงเข้าไปในในพื้นที่ต่างๆได้ครับ แต่ก่อนนี่แค่ลือครับเพราะว่ามันไม่มีอาวุธ พิสัยไกลที่จะยิงเข้ามาได้ ตอนนี้ครับครบทุกอย่างแล้ว ผมเชื่อวันไม่กี่วันข้างหน้าครับ มันจะซื้ออาวุธหนักเข้าประเทศแน่นอนครับ เอาเอายังไงล่ะครับ คืออย่างนี้มีผลเสียไหมครับ หนึ่ง การเซ็นสัญญาครั้งนี้ครับ ทำให้กัมพูชาซื้ออาวุธหนักได้ ซื้อเครื่องบินรบได้ สองครับ ไทยเสีย อะไรครับ สนธิสัญญาแร่เรเอิร์ธให้กับ สหรัฐอเมริกา สาม ไทยเสีย การต่อรอง ตามตะเข็บชายแดน ที่กัมพูชาที่มันยิงอาวุธเข้ามาโดนพลเรือน มิหนำซ้ำกับ ประเทศไทย ต้องเสียในการต่อรองในการส่งตัวเชลยศึกกลับไปกัมพูชาโดยไม่มีข้อแม้ เก็บทุ่นระเบิด ทหารไทยตาดำๆเก็บกันอยู่นะครับ ทหารเขมรเอาไม้ไผ่ เอาท่อนไม้มาขวางทาง ไม่ให้ทหารไทยนี่ครับ ทำงานสะดวก พยายามที่จะขัดขวางในการกู้ระเบิดครั้งนี้ครับ การขยับอาวุธหนักออกจากชายแดน คุณเชื่อหรือครับว่ากัมพูชาจะขยับออกไปยิงครับ เห็นไหมฮะ ถ้ากัมพูชาขยับออกไปจริงครับ ปราสาทตาควายที่มีปัญหาตอนนี้ครับ ตกลงทำไมกัมพูชาไม่ขยับออกล่ะครับ ถ้าเป็นไปตามสนธิสัญญาต่างๆนะครับทุกฝ่าย ต้องปฏิบัติตามสนธิสัญญาที่มันเกิดขึ้น แต่ปรากฏว่า เราก็ได้รู้จากปาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วครับ ว่า ปราสาทตาควายต้องเจรจาต้องยึดคืน กัมพูชาเนี่ยต้องคืนพื้นที่ปราสาทตาควายให้กับประเทศไทยครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เวลานี้วินาทีนี้ครับ ปราสาทตาควายครับอยู่ในกำมือของ กองทัพของกัมพูชา เห็นไหมฮะ กี่อย่างแล้วที่เราเราเสียไปครับ สอง ประเด็นต่างๆที่เราเกิดเราคุยกันอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นที่หนักหนาสาหัส แล้วก็เลื่อน แล้วเลื่อนอีกครับ ผัดวันประกันพรุ่งมาตลอดนี่ครับ ก็คือบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วครับต้องเจรจากับเขมรอีกทั้งทั้งที่ว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทย เอาสิครับ ตกลงอนุทินชาญวีรกูลมาเนี่ยครับได้ทุกอย่างเหรอ หรือเสียทุกอย่างครับ ผมก็ต้องถามมันหน่อยละครับ ถามคนที่เชียร์อนุทินชาญวีรกูลถามไปยังพรรคประชาชนครับ ที่มึงเป็นเสาค้ำ ให้กับนายอนุทินชาญวีรกูลให้กับพรรคภูมิใจไทยให้เข้ามามีอำนาจ ในการบริหารประเทศชาติ โยกย้ายหน่วยงานต่างๆโยกย้าย กำลังต่างๆ พวกนี้ ที่เรา พูดกันอยู่ตรงนี้ครับหมายความว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตามตะเข็บชายแดนที่นายอนุทินชาญวีรกุล นะฮะ ที่นายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย ทำให้ประเทศไทยเสียโอกาส แล้วไปเซ็นสัญญาเป็นพันธะผูกพันให้กับประเทศตอนนี้ ผมถามนิดหนึ่งว่า อนุทินชาญวีรกุลทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้างครับ ที่ผมเล่ามาเนี่ยครับหนึ่ง ปลดแบล็คลิสต์ ให้กับ กัมพูชาซื้ออาวุธได้ กัมพูชาจะสู้รบกับใครล่ะครับกัมพูชาจะสู้รบกับจีน หรือประเทศอื่นนะครับเปล่าครับ กัมพูชาจะมาสู้รบกับไทยนี่แหละ ใครผิดครับ ใครได้ครับ ประเทศไทยได้ไหมไม่ได้ ถ้าเป็นลักษณะนี้ ประเทศไทยเสียเปรียบ คอยดูเถอะครับ เวลามันมีเรื่องมีราวจริงๆครับ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วผมถามนิดหนึ่งว่ามันจะมีหน้าไหนบ้างครับที่ ยื่นหน้าออกมารับผิดชอบบ้าง ในการทำแบบนี้ครับ แม้แต่กองทัพเองเองครับก็ไม่พูดไม่จาอยู่ตอนนี้เพราะอะไรครับ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ ถ้าจะทำนะ ผลประโยชน์ที่มีร่วมกันอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยครับคือได้อยู่ได้กินมาด้วยกันอยู่ มันทำไงครับ มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับเขาได้ครับ เพราะว่าตัวเองนี่ครับ ไปงาบเงินสีเทาซะแล้ว ก็คิดว่าเรื่องมันจะไม่แดงมาแบบนี้ครับ ก็คิดว่ามันจะไม่มีการสู้รบกันแบบนี้ครับ นี่คือสันดานของข้าราชการบางส่วนนะ คนดีๆคนที่ไม่มีกินใต้โต๊ะ คนที่ไม่คอร์รัปชันก็จะเดือดร้อนครับ มีทุกหน่วยงานมีทุกองค์กร เรื่องนี้ครับ แต่ผมพูดถึงว่าขบวนการที่มันเกิดขึ้นตามตะเข็บชายแดนที่มันแก้ไขไม่ได้เนี่ยก็ก็คือหน่วยงานพวกนี้ครับ ไม่ใช่ประชาชนครับ ข้าราชการผู้มีอำนาจดูแลตามตะเข็บชายแดนเท่านั้นแหละครับ ผมถึงบอกว่าสิ่งที่นายอนุทินชาญวีรกุลทำนี่ครับมันสร้างความชิบหายให้กับประเทศ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วครับ แต่สื่อต่างๆก็ไม่หือไม่อือครับ ตีบ้างเป็นครั้งเป็นครา สุดท้ายเป็นไงครับ ประชาชน เสียโอกาส ประเทศชาติเสียหายครับ ใครจะชอบก็ชอบไปครับ แต่สำหรับผมแล้วครับ ไม่ขอเจอกันในชาตินี้และชาติหน้าด้วย กับพรรคการเมืองแบบนี้และนายกรัฐมนตรีส้นตีนแบบนี้ครับ ฝากไว้คิดสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ